อีเนื้อสับ
พวกโง่ทำไมต้องตกใจกับแค่หมูวัวถูกเชือดไม่เคยเห็นกันหรือไง อืม โอ้หายากนะ เขาเป็นแบบฉัน
นี่ชินิจิ มีหนึ่งกำลังใกล้เข้ามา พวกเดียวกับฉันอยู่แถวๆกลุ่มคนทางซ้าย ฉันมั่นใจถึงจะมีคนมากก็เถอะ ฉันมั่นใจ เราออกห่างหน่อยดีกว่า ต้องสู้กันอีกแน่ ถ้าพลาดนิดเดียวอาจถึงตายได้นะ เร็วหน่อย มันใกล้มาแล้ว
บางทีมันอาจจะชวนเราเข้าพวกก็ได้นะ
นี่ชินิจิ นายกำลังจะไปไหน มันอยู่ประมาณ 40 เมตรข้างหลังนาย
งั้นฉันอยากจะเจอหน้ามันสักหน่อย
อย่างโง่นะ นายจะตายนะ
งั้นนายก็ปกป้องฉันสิ ฉันว่าเดี๋ยวก็คงจะเป็นเหมือนตอนที่เจอหมานั่นแหละ ที่นี่ไม่มีใครเห็นใช่ไหม
ฉันสัมผัสจิตมนุษย์แทบไม่ได้ ตอนนี้ดูนายไม่กลัวเลยนะ ทำไมล่ะ
มีหลายคนมากมายต้องถูกฆ่า ถ้าฉันไม่ทำอะไรมูรโนะคง นายบอกให้ฉันอยู่เฉยๆ แล้วมองดูเนี่ยนะ ทั้งๆที่ฉันรู้ว่าใครเป็นฆาตกร ฉันจะสู้เพื่อมนุษย์
เพื่อมนุษย์ จริงนะ
และฉันก็อยากให้นายช่วย ช่วยหน่อย นะ มิกิ
อย่างนี้นี่เองก็คิดอยู่ว่าทำไมต้องวิ่งหนี สมองนี่ยังครบถ้วนสมบูรณ์
หมอนี่อันตรายแฮะ
หนวกหูไอ้ปีศาจ
อะไรนะ
หยุดอยู่ตรงนั้น ถ้านายทำอะไรหมอนี่ ฉันจะฆ่านาย
โธ่เดี๋ยวก่อนงี้เองสินะฉันรู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นกับนายแต่คุณมือขวารู้ไหมว่านายย้ายมาที่ฉันได้
ย้ายในตอนนี้มันทำไม่ได้หรอก
ทำไมล่ะ นายยังต้องเรียนรู้อีกมาก อย่างที่นายพูดย้ายจากสิ่งโครงสร้างง่ายอย่างแขนไปสู่หัวโครงสร้างยากไม่ได้แต่ถ้าเป็นแขนไปแขนละง่ายๆ โอ้ว่ายังไงล่ะ ฉันจะทำให้ง่ายต่อนายแล้วนะ เชื่อฉันได้หรือยัง งั้นก็มาเถอะมาเป็นมือขวาของฉัน เขาจะแกร่งมากถ้ามีโฮเดียวกัน ว่ายังไงล่ะ รีบๆฆ่าเจ้านั่นแล้วมาสิ ฉันเสียเลือดที่มีค่าเยอะแล้วนะ ถ้าเราดูแลร่างนี้ดีๆ เราสามารถอยู่ได้ถึง140 ปีเลย
มิกิ
หมดเวลาแล้ว ถ้าเลือกไม่ได้สักทีให้ฉันตัดหัวหมอนั่นเลยไหม แกบ้าหรือเปล่า ทำแบบนี้ทำไม ร่างของฉัน ร่าง โอ้โห
มิกิ นี่นายช่วยฉันอีกแล้วเหรอ
ฉันแค่ไม่มั่นใจว่าการย้ายร่างจะทำได้ และตอนนี้ชีวิตฉันมีค่ามากกว่านั้น เหนื่อยแล้วขอนอนแป๊บ
มิกิให้ความสำคัญกับชีวิตเรา บางทีมิกิอาจแค่ต้องการ save ตัวเองก็ได้ นี่มิกิ